มันจะดีแค่ไหนถ้าคุณไม่ต้องทำงาน แต่ก็ยังมีเงินเข้ากระเป๋าตลอดเวลา และคุณเนี่ยอยากจะเป็นลูกจ้างเข้าไปตลอดชีวิตอย่างนั้นหรอ ประโยคนี้เนี่ยหลายๆคนคงคุ้นกันดีเลยนะครับ จากการเชิญชวนของเพื่อนหรือแม้กระทั่งญาติสนิทมิตรสหาย รวมถึงการโฆษณาต่างๆตามอินเทอร์เน็ต ซึ่งแน่นอนว่าผลตอบแทนที่ถูกกล่าวมานั้นเนี่ยมันเย้ายวนใจกับหลายๆคนที่มีความใฝ่ฝัน ว่าอยากจะร่ำรวยอย่างรวดเร็ว หรือแม้แต่คนชราวัยเกษียณที่หวังจะเอาเงินเก็บ หรือไปกู้เงินมาลงทุน เพื่อหวังว่าจะได้ใช้ชีวิตแบบสบายๆในบั้นปลาย โดยการให้เงินทำงานแทนตัวเอง ก่อนที่จะพบความจริงว่าโครงสร้างธุรกิจแบบนี้เนี่ยไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้ที่แท้จริง แต่เป็นเพียงการเอาเงินของนักลงทุนรุ่นหลังเนี่ยมาจ่ายให้กับนักลงทุนรุ่นแรก มาจ่ายต่อกันเป็นทอดๆ หรือที่เราเรียกกันว่าแชร์ลูกโซ่ และในภาษาอังกฤษนั่นก็คือ Ponzi Scheme ซึ่งมาจากชื่อของผู้ที่ถูกขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งแชร์ลูกโซ่ คนคนนั้นก็คือ Charles Ponzi นั่นเองครับ จากบุคคลธรรมดาที่มีเงินติดตัวเพียง 2.5 ดอลลาร์ ต้องเร่ขายผลไม้เป็นเด็กล้างจาน หรือแม้กระทั่งบอยตามผับ สู่บิดาแห่งแชร์ลูกโซ่ เขาทำได้ยังไง ถึงสามารถหลอกเงินผู้คนได้กว่า 10,000 ล้านบาท วันนี้เพลินดีมีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนที่จะเริ่มเข้าเนื้อหากันต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้เป็นการนำเสนอในมุมมองของประวัติศาสตร์ และเป็นวิทยาทานให้กับผู้ชม ไม่ได้มีเจตนาให้ผู้ใดทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เอาเข้าจริงๆแล้วการฉ้อโกงลักษณะที่เราเนี่ยเรียกกันว่าแชร์ลูกโซ่นั้น มีกันมาอย่างน้อยตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษที่ 17 แล้วนะครับ แต่มันก็ไม่ได้สร้างความเสียหายและเป็นข่าวดังมากเท่ากับกรณีของ Charles Ponzi ที่ทำให้เขาได้รับการขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งแชร์ลูกโซ่ Charles Ponzi เป็นชาวเมืองปามาประเทศอิตาลี เกิดเมื่อปี 1883 ย้ายมาตั้งรกรากในสหรัฐอเมริกาด้วยเงินติดตัวเพียง 2.5 ดอลลาร์สหรัฐ ในช่วงแรก ponzi เริ่มหาเงินเพิ่มด้วยการเป็นเด็กล้างจาน และค่อยๆขยับตำแหน่งขึ้นเป็นพนักงานเสิร์ฟอาหาร แต่สุดท้ายเขาก็ถูกไล่ออกเพราะโกงเงินทอนลูกค้า และหลังจากนั้นเขาก็ไปสมัครเป็นพนักงานประจำในธนาคารแห่งหนึ่ง และที่นี่เองก็คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาเนี่ยได้เห็นช่องโหว่ทางการเงิน และได้รู้ถึงกลยุทธ์ของการฉ้อโกงเงินทันทีโดยนโยบายที่ ponzi ได้เห็นในตอนนั้นก็คือ การที่ธนาคารเนี่ยให้อัตราดอกเบี้ยเงินฝาก6%ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยถือว่าสูงกว่าธนาคารอื่นเป็นอย่างมาก และนี่ก็เป็นสิ่งเชิญชวนให้คนเนี่ยนำเงินมาฝากเป็นจำนวนมาก เพราะว่าต้องการผลตอบแทนที่สูง แต่ทว่าเบื้องหลังของนโยบายนี้ก็คือ การนำเงินฝากของลูกค้ารายใหม่ ไปจ่ายค่าตอบแทนในรูปแบบของอัตราดอกเบี้ยที่สูง ให้กับลูกค้ารายเก่า เวียนกันเป็นทอดๆและแน่นอนว่าวันหนึ่งที่ธนาคารเนี่ยไม่สามารถหาเงินมาจ่ายเวียนได้อีกต่อไป เจ้าของธนาคารเนี่ยก็อาจจะหอบเงินหนีออกนอกประเทศกันไป ponzi ได้รับรู้และเข้าใจกระบวนการนี้และมองเห็นประโยชน์ของมัน แล้วมันก็เลยทำให้ธุรกิจกำมะลอของ ponzi นั้นได้เริ่มต้นขึ้นที่บอสตัน แมสซาชูเซตส์ในปี 1919 โดยณตอนนั้นเขาได้เชื้อเชิญนักลงทุนให้มาลงทุนกับ Security Exchange Company ของเขา โดยเขาเนี่ยได้อ้างว่าผู้ลงทุนจะได้รับผลตอบแทน50%ของเงินต้นภายใน 45 วัน หรือเพียง 3 เดือนเท่านั้น และมันจะเพิ่มขึ้นอีกเป็น 2 เท่าภายใน 6 เดือน แน่นอนแล้วครับว่าใครที่ได้ยินแบบนี้ก็ต้องหูผึ่งแน่ๆล่ะครับแต่ด้วยความที่มันดูว้าวเกินไปนี่แหละครับ หลายๆคนเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเชื่อถือ ponzi ก็เลยต้องหาคำอธิบายมาเพิ่มเติม ว่าเงินที่ได้มาเนี่ยเขาจะเอาไปลงทุนทำอะไร ถึงได้กำไรมากมายและกลับมาจ่ายให้ผู้ลงทุนได้ โดย ponzi เนี่ยได้อ้างว่าเขาจะเอาเงินส่วนนี้ไปซื้อ International Reply Coupon หรือคูปองที่สามารถเอาไปแลกสแตมป์ไปรษณีย์ได้ หรือถ้าจะให้อธิบายให้เข้าใจ คือคูปองที่ใช้จ่ายแทนสแตมป์ซึ่งณตอนนั้นราคาคูปองถ้าซื้อจากยุโรปจะมีราคาที่ถูกกว่าอเมริกา สมมุติว่า ponzi เนี่ยซื้อคูปองที่ยุโรปในราคา 10 บาท เขาจะสามารถนำไปแลกเป็นสแตมป์ที่อเมริกาได้ในราคา 20 บาท พูดง่ายๆก็คือการหากำไรจากส่วนต่างอัตราแลกเปลี่ยนนั่นเองครับ และในช่วงเดือนแรกนั้น ponzi เนี่ยก็สามารถหาลูกค้าได้เพียง 15 ราย ระดมทุนมาได้ประมาณ 870 ดอลลาร์ แต่ทว่าทุกคนกลับได้รับผลตอบแทนตามคำเชิญชวนจริงๆ แล้วมันก็เลยทำให้ข่าวนี้แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว และหลังจากนั้น 6 เดือนเขาก็สามารถหาลูกค้าได้มากถึง 20,000 ราย และได้รับเงินไปกว่า 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 367 ล้านบาท อันนี้เนี่ยต้องขอใช้เป็นอัตราแลกเปลี่ยนณปัจจุบันนะครับซึ่งในช่วงพีคๆเนี่ยเขาต้องจ้างเสมียนถึง 6 คน มานั่งนับเงินที่เข้ามากว่าวันละ 250,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 9 ล้านบาท และด้วยเงินที่เข้ามามากมายเกินคาดจนหาที่เก็บไม่ได้ ก็เลยทำให้บางครั้ง ponzi เนี่ยก็เอาเงินยัดใส่ถังขยะไปพลางๆก่อน รวมถึงเอาเงินที่ได้ไปซื้อที่ดิน และบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์หลายแห่ง รวมถึงบริษัทที่เคยจ้างเขาเป็นเด็กเดินเอกสารมาก่อนอีกด้วยล่ะครับและถึงแม้ว่าภาพความสำเร็จของเขาจะทำให้ชาวบ้านพากันยกย่องเขาว่าเป็นวีรบุรุษ แต่แชร์ลูกโซ่ของ ponzi ก็มีอายุได้เพียง 9 เดือนเท่านั้นครับ เมื่อทางไปรษณีย์บอสตันออกมาเปิดเผยว่า ponzi เนี่ยไม่เคยมาลงทุนซื้อสแตมป์อะไรเลย และกว่าที่ชาวบ้านจะรู้ว่าตัวเองนั้นถูกหลอก เงินของพวกเขาก็ถูกกระจายไปหมดแล้วล่ะครับสุดท้าย Charles Ponzi ก็ถูกดำเนินคดีในข้อหาฉ้อโกง และถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลา 5 ปี โดยในระหว่างอยู่ในคุกเนี่ยเขาก็ยังอุตส่าห์ส่งบัตรสคสคริสต์มาสไปยังเจ้าหนี้ว่าเขาเนี่ยจะหาเงินมาคืนให้หมดทันที หลังจากถูกปล่อยตัว ซึ่ง ponzi นั้นติดคุกได้เพียง 3 ปี ก่อนได้รับการปล่อยตัว และก็มีสมาชิกที่ได้รับเงินคืนทั้งหมด รวมแล้วเนี่ยไม่ถึง 30% ด้วยซ้ำครับและหลังจากถูกปล่อยตัว ponzi ก็เดินทางไปยังฟลอริดา และพยายามหลอกขายที่ดินให้กับชาวบ้าน จนถูกจับอีกครั้งในฐานความผิดฉ้อโกง และต่อมา ponzi ได้หนีไปที่เท็กซัส แต่ก็ไม่รอดเหมือนเดิมละครับ เขาถูกส่งตัวกลับแมสซาชูเซตส์และติดคุกจนถึงปี 1934 ก่อนที่จะถูกเนรเทศกลับอิตาลี ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 กำลังปะทุขึ้น และสุดท้าย ponzi ก็ได้เดินทางไปใช้ชีวิตช่วงบั้นปลายที่บราซิล ก่อนที่จะเสียชีวิตลงในปี 1949 ปิดตำนานบิดาแห่งแชร์ลูกโซ่ในที่สุดครับ สำหรับ Charles Ponzi แล้วชีวิตของเขาเริ่มต้นมาจากความไม่มี และตอนจบของชีวิตนั้นก็แทบไม่ได้ต่างอะไรจากตอนเริ่มเลยนะครับ และเกมการเงินที่เขากระโจนลงไปเล่นนั้นเนี่ยได้สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนมากมาย ซึ่งแน่นอนแล้วครับว่าเขานั้นเนี่ยรู้ถึงความต้องการของมนุษย์ที่อยากจะร่ำรวย อยากสบาย มีเงินใช้ มีชื่อเสียง ก็เลยไม่น่าแปลกใจที่แผนการหลอกลวงชวนเชื่อเหล่านี้ จะยังสามารถใช้ได้อยู่เสมอ และเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะฉะนั้นแล้วใครที่รับชมมาถึงตรงนี้ ผมหวังว่าทุกท่านคงจะได้เรียนรู้และพร้อมรับมือกับสิ่งเหล่านี้ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรได้มาโดยง่าย ทุกอย่างต้องผ่านความพยายาม ทุ่มเท ทั้งกำลังแรงใจและแรงกาย ดังนั้นความน่าเชื่อถือ ความสวยหรู สิ่งของเครื่องใช้ราคาแพง และชีวิตสะดวกสบายที่ทุกคนใฝ่ฝัน ที่มาพร้อมกับประโยคคำถามที่ว่ามันจะดีไหม ถ้าหากคุณไม่ต้องทำงาน แต่ก็ยังมีเงินเข้ากระเป๋าตลอดเวลา มักจะเป็นกับดักให้กับตัวเราที่อยากสบายและร่ำรวย กระโจนลงไปสู่หลุมพรางที่เหล่ามิจฉาชีพขุดรอไว้ นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้สำหรับท่านที่ชื่นชอบเรื่องราวความคลาสสิกเนี่ยต้องฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องเพลินดีของเราทั้งใน Facebook และ YouTube กันด้วยนะครับและถ้าจะให้ดีเนี่ยกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้ก่อนใครในโลกกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ